ล็อกไปที ต่อไข่ไปทีหนึ่ง เชิญการโชว์สเต็ปของมาเดวิกนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวนะครับผมนักเตะนะครับผมที่กำลังจะย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในซีซั่นหน้านะครับผม Donny van De Beek เรียนแบบเสียงเจ๊ดำ
ฟันเดอะเบ
เดเบก <laughs> นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับเป็นกองกลางนะครับผมตัวรับแล้วก็ตัวรุกได้ด้วยนะครับผมในเกม FIFA Online 4นะฮะใครที่ทำ Full Manchester United นะครับผมควรจะมีเอาไว้เลย อันนี้ยังไม่ได้ stat ของทีม Full Man U นะแต่ว่า patch หน้าถ้าย้ายมาผมว่าน่ามีแน่นอนนะครับน่าจะบวกประมาณ 5 นะครับตัวนี้ผมเพิ่งได้มาจากคลิปที่แล้วนะครับใครเห็นนะครับเปิดได้แล้วผมก็ซัดบวกขึ้น 5 เลยนะฮะเหมือนจะรู้ว่าแบบจะมาแมนยูก็เลยซัดซะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูประวัติกันนะครับ Donny van De Beek นะครับผมอยู่สโมสรอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับอายุ 23 ปี เกิดวันที่ 18 เมษายนนะครับปี 1997 นะครับผมสัญชาติเนเธอร์แลนด์ส่วนสูงนะครับ 183 น้ำหนัก 76 นะครับแล้วก็เบอร์ 6 นะครับอยู่อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับผมก็มูลค่านะครับผมที่แมนยูซื้อมานะครับผมอยู่ราวๆนะครับราวๆนะครับ 40 ถึง 50 ล้านปอนด์หรือว่ายูโรไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูทักษะเลยดีกว่านะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นนะเนี่ยเมื่อวานผมได้มาราคาบวก 5 อยู่ที่ประมาณ 7,000M นะครับตอนนี้พุ่งสูงนะครับถึง 9,000 แล้วนะครับในหน้าค้นหานะครับนี่ค้นหาบ่อยที่สุดด้วยนะครับ 9,694 ครั้งขอนอกเรื่องนะฮะจัดมาแล้วครับผมเมสันกรีนวูดบวก 8 นะครับ AP แค่ 9 นะครับจัดมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเอาสิเราต้องไปให้สุดนะ Full Manchester United ของเราต้องไปให้สุดนะครับนอกจากจะได้ตัวใหม่มาแล้วได้เมสันกรีนวูดมาด้วยนะครับนี่เลยรับเข้าทีมเดี๋ยวไปดู stat เลยแล้วกันนะครับฟันเดอร์เบกนะฮะดูแบบรวดเร็วนะครับนี่นะครับความเร็วนะครับ108นะครับ speed ต้น101จบสกอร์107พลังการยิง113ยิงไกล113ยืนตำแหน่งได้114นะครับผมส่งสั้น115อ่านเกมได้110ถ้ามายืนตำแหน่งนะครับความอึดนะครับ CDM นะครับความ120แข็งแกร่ง105เลยนะครับสไลด์101ควบคุมบอลส่งสั้นนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ
Okay.
ถ้ามายืน CAM ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับตัวนี้จะสกัดเข้าสกัดเข้าปะทะได้ดีนะครับเข้าปะทะ110เลยนะครับสไลด์ได้ดีด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ team color นะครับจาก Full Man U นะฮะอันนี้เป็น Van de Beek นะครับปี 20 TS นะครับผม TOTS นะฮะน่าจะเก่งที่สุดแล้วตอนนี้ปีนี้นะครับสตาร์ทสีฟ้านะฮะส่วนสูงใช้ได้นะหนาอยู่แข็งแกร่งได้ดีดูครับฟันเดอร์เบกฟันเดอร์เบก นี่หัวตกไงหัวตกถ้าหัวตั้งนี่เข้าไปแล้ว <laughs> นี่ฟันเดอร์เบกเป็นไงล่ะฟันเดอร์เบกเป็นไงล่ะบอกได้สวยครับ ดูครับเปิดมาลูกนี้เมสันกรีนวูดโอ้โห แตะแรงไปนิดนึง ฟานเดอเบก แต่บอลครับลูกนี้ฟานเดอเบกแทงมาให้ลูกากู ไม่ได้ฮะ ลูกากูฟานเดอเบก skill โอ้โหโอเคได้อยู่ skill ยังได้อยู่ฮะ เปิดแม่นไหม ฟานเดอเบกโอ้โห แน่นเลยฮะ เพราะตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับ พาบอล speed โอเคเลยนะครับ speed โอเคเลย ยิงโค้ง101ฟรีคิก90นะครับ ผมจะยิงวันนี้แล้วกัน ฟานเดอเบกไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้หนักได้ตรงนี้ ไปที่ฟานเดอเบกฟานเดอเบก ออกข้างไปที่ซานโช เปิดยาวๆมาโซชา โอ้ไปครับหลบหนึ่ง ยิงลูกนี้ ยิงเบาไปนิดนึง ไปดิครับ โอ้โห โยกหลอกอ้าวไปกิกส์ ดูฟานเดอเบกครับวิ่งเข้ามาแล้วครับฟานเดอเบก หาช่องลูกนี้ โมงโอ้โห โมงตรงตัวคืนไปเดอเบก มันถนัดเท่าไหนวะลืม <laughs> ไม่รู้เลยโอเค กรีนวูด ปั่นโค้งๆลูกนี้กรีนวูด โอ้โห เมสันกรีนวูดอย่างโหดเอ็ดไม่น่าปล่อยพลาดเลย ดึงเชงไม่เฉย ฟันเดอร์บีกจ่ายลูกนี้ โอ้โหโซชา โอ้โหใจยังสวยในการยิงฟรีคิกเพราะว่าคลิปนี้เรารีวิวเขาอยู่นะ ยิงแบบตรงๆไปเลย
Nope.
แรงไปนิดนึง กรีนวูดครับ ไป เดอะเบกเดอะเบกไป เดอะเบกโชว์หน่อยโชว์สเต็ปหน่อยฟาวจาน เป่าฟาวหน่อย เอ้า <laughs> ก็ได้ฟาวเฉย เดอะเบกเดอะเบกแทงลูกนี้แรดฟอร์ด ตัดเข้ามาโอ้โห ขึ้นมาที่เดอะเบกเดอะเบกขอปั่นโค้งๆยิงแรงนิดนึง ไปฟานเดอเบก โชว์ความเร็วหน่อยฟานเดอเบกฟานเดอเบก ฟานเดอเบกจ่ายมาลูกนี้ กรีนวูดจ่ายลูกนี้ซานโชปั่นโค้งๆโอ้โห ไม่ได้อะ เดอะบิ๊กเนี่ย โอ้จ่ายกันลำหน้าอีก ฟานเดอเบก ฟานเดอเบก จ่ายมาซานโช ซัดด้วยซ้ายโอเค1 assist แล้วครับฟานเดอเบกนะครับนี่ต่อไข่เอ้ย 18,000M อ่ะตัวเนี้ย ฟานเดอบีก ฟานเดอบีกจ่ายอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โหจ่ายโค้งๆลูกนี้ ปั่นต่อ คืนมา ล็อกข้างขวาฟานเดอบีกยิง ไปที่ฟานเดอบีก ฟานเดอเบก ฟานเดอเบกครับ กระชากกระชากสุดเส้นหลังเปิดลูกนี้โอ้ย ไม่เปิดเบี้ยวเข้าอย่างนั้นนะ เปิดเบี้ยวเปิดมายิงเลยเมื่อกี้จานฟาวเปล่าจานฟานเดอบีก ฟานเดอเบกปั่นลูกนี้ น่าหรอกครับนะ กิจกรรมเก่ายังไม่หมดเลย ไปฟานเดอบีก ฟานเดอบีก อ้าวอุ้ย ลูกากู ฟานเดอบีกจ่ายลูกนี้เมสันกรีนวูด หลุดแล้วหลุดแล้ว จานจุดโทษ จุดโทษครับ โอ้โห ฟานเดอเบกดีกว่าครับ เรียบร้อยท่าดีใจเลยฮะ พายเรือพายเรือ นี่นี่ ฟานเดอเบกมา ฟานเดอเบกโอ้โห ปีกจ่ายที่กรีนวูดคืนมาที่ฟานเดอเบก หลังเท้าเต็มเต็ม อันนี้ฟานเดอเบกอีกทีหนึ่ง ล็อกไปที ต่อไข่ไปทีหนึ่ง เชิญการโชว์สเต็ปของฟานเดอเบกนะครับ ไปลูกนี้โอ้ ติด ติดนิดเดียวนะช็อตนี้ต้องเอาลงนะ <laughs> ช็อตนี้ต้องเอาลงประมาณนี้ครับ Donny van De Beek แล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับผมก็โหดใช้ได้นะครับผมชอบเลยนะครับถ้าเป็นสำหรับฟานเดอเบกนะครับผมฟานเดอเบกมีทั้งความเร็วจ่ายบอลดีเลี้ยงบอลคล่องนะครับเบียดได้ลูกกลางอากาศโอเคแต่ว่ายิงไกลยิงปั่นโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายิงหลังเท้าน่าจะโอเคอยู่นะครับผมสำหรับกรีนวูดนี่ก็คือ
Okay.
ดีอย่างเดียวครับเอามาตัด FP ครับเอามาใส่ตำนานได้อีกเอามาใส่เฟอร์ดินานด์ตำนานได้เลยนะครับก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียดนะเพราะยิงดีอยู่นะ เมสันกรีนวูดเนี่ยเพราะว่าเขามียิงปั่นโค้งได้ดีนะครับ พลังแฝงของเขานะฮะ ยิงไซก้อยก็ได้นะครับ ยิงไกลก็อยู่ที่ นี่แหละ ประมาณตอนนี้เลเวลยังไม่เต็มนะเลเวลยังอยู่ที่3อยู่ เลเวล3หรือ4นะเลเวล4แล้วก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มาทำคลิป สนุกๆอย่างนี้อีกนะครับผม FIFA Online 4นะครับผมก็ฝากติดตาม Full Manchester United ของผมด้วยนะครับว่า ต่อไป เราจะได้ใครมาเข้าทีมนะครับตอนนี้สีทองมันสวยมากนะครับ คริสเตียโนโรนัลโด CR7 บวก7ปีฮอตนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้อคุณก่อน นะครับใจเย็นๆผมไปซื้อแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มี นะครับ ผมซื้อแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ